สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง สนธิจ่อฟ้องสื่อ บิดเบือนคำพูดทำคนเข้าใจผิดหนุนรัฐประหาร สนธิเตรียมดำเนินคดี The Standard Daily News ออนไลน์ ทีนิวและประชาไทย ตัดตอนคำพูดในรายการสนธิทอล์กเมื่อวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 66 ไปนำเสนอไม่ครบถ้วน ทำให้คนเข้าใจผิดว่าสนับสนุนการรัฐประหาร ทั้งที่พูดชัดว่ารัฐประหารไร้ความชอบธรรม วันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม 2566 นายสนธิลิ้มทองกุลผู้ก่อตั้งหนังสือพิมพ์เครือผู้จัดการ ได้กล่าวถึงกรณีที่สื่อหลายสำนักได้บิดเบือนคำพูดในรายการคุยทุกเรื่องกับสนธิ EP 200 วันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 2566 ซึ่งคำพูดในรายการตามที่ได้สรุปไว้ในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิระบุว่า สนธิมองเกมก้าวไกลเหนือชั้นทั้งระยะสั้นระยะยาวแก้ได้ยาก ชี้ปี 2570 อาจได้สสเกินครึ่งสภาพร้อมฉันทามติ พลิกฟ้าคว่ำดินแม้จะมีการล้มกระดานด้วยการรัฐประหารก็ไร้ความชอบธรรม นี่คือคำพูดจริงๆในรายการตอนที่ 200 เผยแพร่ในวันศุกร์ที่ 28 กรกฎาคม 2566 ปรากฏว่าสื่อหลายสื่อสนใจมากนำไปโพสต์แต่ลงข้อความไม่หมดทำให้คนเข้าใจผิดเช่น The Standard เอาข้อความไปลงว่า สนธิมองเกมก้าวไกลเหนือชั้นแก้ได้ยาก เดินตามแผนได้สสเกินครึ่งสภาในปี 2570 มองทางรอดคือรัฐประหารล้มกระดาน จบแค่นั้น ทั้งที่ผมพูดว่าแนวทางการล้มกระดานด้วยการรัฐประหารก็ไร้ความชอบธรรม ผมชี้ให้เห็นเลยว่าถึงแม้มีรัฐประหารก็ไร้ความชอบธรรมท่านคิดว่าผมควรจะฟ้องพวกนี้ไหมหลายคนบอกว่าอย่าเลยแต่ผมไม่ได้หรอกต้องสั่งสอนบ้างเพราะคำพูดให้จำไว้เลยสนธิบอกว่าแม้จะล้มกระดานด้วยรัฐประหารก็ไร้ความชอบธรรม เขาตัดคำว่าก็ไร้ความชอบธรรมออกเพื่อสะท้อนว่าผมสนับสนุนการรัฐประหารทั้งที่ผมบอกแล้วการรัฐประหารที่ไร้ความชอบธรรม ท่านอย่าถือสาผมเลยผมฟ้องแน่นอน บอกให้ด้วยมีใครบ้างผมจะฟ้อง เดลินิวออนไลน์ซ่านักที่จริงผู้หลักผู้ใหญ่ในเดลินิวผมรู้จักดี คุณประชาเหตระกูลหรือแม้กระทั่งสมัยที่นายห้างแสงยังมีชีวิตอยู่ ผมก็เคยไปสวัสดีไปพูดคุยกับท่าน ตอนนี้พวกเดลินิวออนไลน์กลายเป็นคนรุ่นใหม่มาทำซ่านักใช่ไหมไปเจอกันในศาล ทีนิวก็โดนฟ้องเช่นกัน ประชาไทแน่นอน เป็นจำเลยผมแน่นอน และก็ The Standard ไปขึ้นศาลกับผม คุณบิดเบือนคำพูดของผมทำให้คนเข้าใจผมผิด ดูถูกเหยียดหยามผม ผมมีหลักฐานพิสูจน์ชัดเจน คุณเตรียมขึ้นศาลกับผมได้ ทวนอีกที ผมฟ้องแน่นอน The Standard Daily News Online T News และประชาไท เตรียมรับหมายศาลได้ นายสนธิกล่าว Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K ออมสตูดิโอ โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ